สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่งานงิ้วเขื่อนหาดทรายโพธารามนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่างานงิ้วนะคะจะจัดตอนประมาณเย็นๆตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ ราชบุรีเราเพิ่งไปทำธุระมานะคะ ก็ ตอนเย็นเราก็จะไปเจอเพื่อนด้วย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมากิน อะไรไม่รู้ที่มันแบบว่า
ฟินมาก
นี่ผมไม่เคี้ยวต่อเลย
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ 2 ทุ่ม 43เราก็อยู่ที่งานงิ้วอยู่
ไปกัน
เราก็จะไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้เราก็ได้โดนัทมาแล้วนะคะ ได้หรือไม่ ได้เลยมา
ลูกอีกตัว1 ถึง 9ได้เลย เอ้ย ไม่ใช่เว้ย
และนี่คือสภาพตอนเราออกมาจากบ้านผีสิง ตอนนี้นะคะเราก็จะ กลับบ้านกันแล้ว
บ๊ายบาย